วัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับนะ มื้อนี้เรากลับมาอยู่กันในเกมน่ารักน่ารักเกมหนึ่งครับ ที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ครับทุกคน ซึ่งก็คือเกม Heartopia นั่นเอง วู้ฮู้ ซึ่งในครั้งนี้ครับพาทุกคนมาเล่นเกมชิลๆกันครับ ซึ่งเกมนี้ครับจะเป็นเกมเกี่ยวกับการตกปลา ใช้ชีวิตในเมืองแบบสโลว์ไลฟ์นะฮะทุกคนนะ แบบใช้ชีวิตแบบสบายมากเลยนะทุกคนนะ เบิ่งจากภาพเกมกันแล้วรู้สึกว่ารู้สึกดี แล้วก็มีความสุขไปในเวลาเดียวกันครับ แล้วก็เกมนี้เขายังมีเควสให้เราทำหลากหลายมากเลยครับทุกคน เพื่อที่จะได้อัพเลเวลไปเลเวลนั้นเลเวลนี้หลายอย่างมากครับทุกคน ซึ่งมันมีหลายอย่างผมอธิบายไปบ่เบิดแท้แน่นอนครับ มันสิเป็นการใช้ชีวิตแบบตกปลา ทำอาหาร แล้วก็รดน้ำต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ อุ้ย หลายอย่าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่า แต่ว่าขอเตือนก่อนว่าในคลิปนี้ครับ เป็นการเล่นครั้งแรก คันผมบ่รู้หยังจักอย่างนะทุกคนนะ ก็ต้องขออภัยครับทุกคน เพราะว่าเป็นการเล่นครั้งแรกเลย เอาละ เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับ ปึ๊บ กดเข้าไปครับผม นี่ก็คือเมืองแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเมืองเป็นเมืองของเรานะครับ ก็จะมีดาวครับลอยไปลอยมา เหมือนจะเป็นดาวจากเมืองต่างๆนะทุกคนนะ จากของต่างๆครับ ยังไงต่อบัดทีนี้ โอ้ ทุกคน เอาจริงภาพโคตรสวยอะ แล้วก็เสียงเพลงคือดีมากๆ โอ้ สุดยอด บ่แปลกใจเลยที่ เฮ้ย นี่เด้ ต้นตอของเรื่องทั้งหมดครับ มันมาจากเกาะ เกาะนี้ครับทุกคน นี่เลย โอ้โห ทุกคน โคตรงาม อุ้ย เกมโคตรน่ารัก ฮิวใจมากๆเลยอะ ดูเบิ่ง เบิ่ง มีแอร์พร้อมอะ เฮ้ย แต่ชีวิตจริงนี่อยากเข้าไปอยู่อันนี้เลยอะทุกคน จริง สุดยอดอะทุกคน ภาพสวยมาก เพราะว่าผมใช้โทรศัพท์รุ่นนี้ครับ นี่เลย บ่แล็ก บ่รวน เล่นลื่นสบาย แล้วก็พื้นที่ให้มาเยอะมาก 256 กิกะไบต์ครับ สุดยอด สำหรับสายอัดเกม อัดหยังคือผมเนี่ย คือบ่ต้องห่วงเลยว่า อุ๊ย เมมสิเต็ม จั่งซั้นจั่งซี้นะทุกคนนะ แต่ว่าไปตัดต่อในแคทครับ ก็คือเก่าอะล่ะ แล็กคือเก่าอะล่ะ แล็กตอนประมาณ 40 นาที ก็เป็นเรื่องปกตินะ นี่ทุกคนเห็นบ่ มันจะมีกิจกรรมแบบสำรวจป่าพร้อม สำรวจป่า ถ่ายรูปสัตว์นะทุกคนนะ เขาจะมีการแบบเพิ่มเควสเพิ่มหยังขึ้นเรื่อยๆอะ เฮ็ดเควสปุ๊บ มันสิได้แบบเหมือนปลดระดับ ปลดล็อกในแต่ละเลเวลขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ คันปลดล็อกทุกเลเวลขึ้นปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ เหมือนมันสิได้ทุกสิ่งอย่างเลย บ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้า แล้วก็พวกอุปกรณ์หยังต่างๆนานานะทุกคนนะ เดี๋ยวมาลองเล่นเบิ่งครับ อธิบายกันไปกันจั่งซั้นล่ะ เล่นบ่ทันเป็น โอเค มาดูก่อนเลย อันนี้คือรอนานมากนะเนี่ย ซึ่งมันสิเป็นแบบเหมือนเนื้อเรื่องก่อน อันดับแรกอะ เขาสามารถข้ามได้ คันคนขี้คร้านท่านะ เอาละครับทุกคน ขอบคุณที่คุณมาที่นี่นะฮะ เขาเราตอบว่าจั่งใด ขอบคุณที่คุณมาที่นี่ ที่นี่คือที่ที่ฉันชอบ ชื่อเขาตอบอีกนะครับ ฉันเป็นแค่ดวงดาวเล็กที่ไม่สำคัญหรอก ส่วนเธอน่ะสิสำคัญกว่า ฉันคือขาประจำที่ติดอันดับเหลือหล่อที่สุดมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนี่คือคำถามนี้ของฉัน เอาฉันสวยที่สุดนะฮะทุกคนนะ อันนี้มันเป็นการตอบคำถามครับ น่าสนใจแต่บุคลิกของคุณจะเหมือนกับหน้าไหมวาซานเจ็บอยู่นะ หรือบางทีอาจจะเป็นคนสุขุมก็ได้ เอานี่กลางๆ เอาละดาวที่เขาได้มากคือดาวอีหยังอะ ระเบิดมาแล้วนะฮะ โอ้โห นี่บอตัวละครเฮาโอ้ สุดยอด ทุกคนดูตัวละครเรา เลิศสวยอะทุกคนเราสามารถตกแต่งตัวละครได้ครับเพราะว่าจะเป็นทรงผมหน้าตาแล้วก็เสื้อผ้านะทุกคนนะ เดี๋ยวมาลองกันเลยดีกว่า อันนี้คือสีผิวมันบอโอเค เราจะเอาเป็นตัวละครผู้ชายแบบเหมือนเฮาเลย เอาละเฮามาเลือกเอาสีแบบบ่ต้องขาวแห้งเอาสีแบบนี้นะ จากนั้นครับ อันนี้คือทรงผมครับเฮาสอทรงผมนี่แล้วกัน ทรงผมนี่มันเข้ากับหน้าตาเฮาซึ่งต้องบอกว่าทรงผมทุกสิ่งทุกอย่างคือหลายมากๆครับผม ให้เฮาเลือกได้ตามใจชอบเลย ทรงผมเฮาประมาณนี้บ่ นี่เฮาสามารถหมุนตัวละครได้ หรือสิทรงผมนี่ก็ได้ทรงผมนี่ออกเท่ๆจักหน่อยนะทุกคนนะ หรือสิทรงผมนี่ก็ได้ เออ เป็นหญิงสาวน่ารักมาก คันตัดผมคือสั้นคือจังผู้ชายก็เหมือนผู้ชายกันไว้ผมยาวผู้หญิงก็จังผู้หญิงเลย โอเคเดี๋ยวเฮามาเอานี่กันดีกว่า อันนี้ทรงผมแบบหัวเกรียนนะทุกคนนะไม่ชอบนะฮะ เอาละมาเอาทรงผมแบบนี้ดีกว่า นี่ น่ารักดีนะทุกคน เออ เลิศหรือสีนี้ดีกว่าวะหน้าตาคือเฮาแท้ เอานี่ดีกว่า โอเค อันดับต่อมาครับคิ้วครับทุกคนคิ้วเฮาสีดกๆนะ เอาแบบนี้ดีกว่าครับผม เออปึ๊บแบบนี้เลย อันนี้คือสัญลักษณ์ตาเฮาครับ ตาเฮาสิมีความแบบคมกริบแบบนี้ <laughs> ตัวแม่ตัวมัมอันนี้ตัวแม่ตัวมัม ชึบแบบนี้ดีกว่าอุ้ยอันนี้มันหวานเกิน เอาไปได้ดีแบบนี้เนาะ อันนี้มันก็รู้สึกแบบจังไดบุ อันนี้ก็รู้สึกหน้าตาโหดนิดหน่อย อันนี้แล้วกันครับผม หน้าตาแบบนี้มีเล่ห์เหลี่ยมนิดหน่อยนะฮะ อันนี้คือเข้าโค้งหน้าเฮาแม่นบ่หรือยังไง อ๋อ ดวงตา โอเค อุ้ยทุกคนโคตรสวยอ่ะ เอาจริง เล่นไปแล้วมันก็เว้าสวยๆอยู่นี่ล่ะเพราะว่ามันฮิวใจมากๆสำหรับเกมนี้ครับ ให้เฮาได้ตกแต่งนู่นนี่นั่นหลายอย่างครับผม อันนี้คือหยังนี่ คือหยังวะ เหมือนเป็นการเพิ่มระดับแม่นบ่ ระดับว่าเออเฮาสิเอาแบบเข้มส่ำใดหรือยังไง อ๋อ เป็นการเปลี่ยนสี โอเค เอาละเดี๋ยวเฮามาเอานี่กันดีกว่า นี่ ตาเฮาสีประมาณนี้เลย อันต่อมาก็หยัง อ๋อ เป็นการเติมแป้งเติมหนวด โอเค เรามาใส่หนวดนิดหน่อยนะฮะ นี่หนวดนี้เลย มันคือทรงเฒ่าที่บัดที่นี่ เอาหนวดนี้ดีกว่า โอเค แล้วนี่เสื้อผ้าครับทุกคน กันเฮาเปลี่ยนพวกผมพวกหยังเรียบร้อยแล้วเฮามาเปลี่ยนเสื้อผ้าคันใส่จั่งซี้ไปบอกเลยว่าเป็นกระเทยแท้เออ เอาละเสื้อที่เราจะใส่คือเสื้อที่สวยงามและเป็นชุดนักศึกษานิดหน่อยนะครับ เกงสแลกดีกว่านี่เกงแบบนี้ดีไหมสวย หรือกางเกงนี้ก็ได้เอากางเกงนี้ก็ได้ครับทุกคนเออรองเท้าก็สิเอารองเท้าแบบ สวยๆนิดหน่อยนี่รองเท้าแบบนี้ก็ได้นะฮะหรือจะรองเท้านี้ก็ได้นี่รองเท้านี้สวยครับผม หรือสีนี้วะ อันนี้ก็เท่เกิน เอานี่ดีกว่าสีขาว โอเค คือมันเสื้อผ้าเยอะมาก มันเลือกยากมากเลยอะทุกคนเอาจริง เออ ฮู้สุดยอด เอาละเดี๋ยวมาลองเอาอันนี้สิ เสื้อใช่ไหม เราเอาเสื้อแขนยาว แบบนี้ หรือนี่ก็ได้ นี่ก็ได้ครับทุกคน โอเค สำเร็จ พร้อมที่จะเริ่มใช้ชีวิตในหมู่บ้านแล้วหรือยัง พร้อม เรากดไปเลยครับผม ปึ๊บ โอ้ มาแล้วครับผมดู โอ้โห โคตรสวยเลยอะทุกคน อันนี้เขาสามารถเลื่อนหน้าจอได้ปกติเลย เหมือนเกมอย่างอื่นทั่วไปเลยครับทุกคน เห็นบ่ โอ้โห เลื่อนโคตรลื่นนะทุกคน เบิ่งสภาพบรรยากาศในเกมครับ สวยงามเหมือนกับในฝันมากๆเลยครับทุกคน สีสันสดใสเหมาะกับคนที่อยากแบบมีความชิลความสบายนะทุกคนนะ ซึ่งจะบอกก่อนว่าครับทุกคนในโลกของเกมครับ เวลาจริงๆเนี่ย มันตรงกับเวลาในเกม ซึ่งมันตรงกันเลยมื้อนี้วันที่ 11 ครับทุกคน ก็ตรงกับวันที่ 11 ในเกมมากๆครับ ซึ่งให้รู้เลยว่าเวลาในเกมมันเชื่อมต่อกับโลกจริงๆครับเราสามารถเล่นได้เรื่อยๆยาวๆเลยครับทุกคน อันดับแรกครับเราต้องมานี่ก่อนเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ แต่ที่นี่เพื่อเริ่มแชทกับแอนนี่ปึ๊บ กดดูซิ สวัสดีวันนี้เป็นยังไงบ้าง เอ่ยถ้าเจอเรื่องวุ่นๆในหมู่บ้านเมื่อไหร่ก็มาหาฉันได้เสมอนะวาซัน แล้วยังไงต่อ แตะเพื่อรับ quest นี่ ทุกอย่างมันต้องมี quest ครับเข้ามาแตะก่อนเลยปึ๊บ โอเค อันนี้เขาก็จะบอกว่า ว้าว แค่ได้เข้าใกล้คนก็รู้สึกถึงพลังที่แตกต่างเลยว่าสั้น สมแล้วที่เป็นคนนอกที่ถูกภูตดาวอัญเชิญมาจากที่ไกลแสนไกล เหมือนที่ตอนอันแรกนะที่มันเป็นดาวมาบ่มันในเมืองใหญ่เมืองหนึ่งเหมือนดาวพวกนั้นสิเอาตัวเฮาเข้ามาในโลกHeartopia นี่แม่นบ่หรือยังไง โอ้สิประมาณนี้เลย โอเค เอาละครับทุกคนเรามาตั้งชื่อเฮากันดีกว่าครับ ชื่อเราชื่อก๊อตนะจ๊ะ ก๊อตปึ๊บ ปึ้งเรียบร้อยครับผมก๊อตเหรอ ว้าว ชื่อน่ารักจังวะสั้น ย่องเจ้าของแล้วย่องเจ้าของแล้ว แอนนี่ก็เรียกว่าตั้งแต่วันนี้คุณก็จะได้มาใช้ชีวิตที่หมู่บ้านนี้ ไม่ต้องกังวล แต่คุณไม่ใช่นักท่องเที่ยววะสั้นถ้าอยากนั้นก็ต้องมีบ้านของตัวเองใช่ไหม มาทางนี้คนที่อยู่ข้างๆนั่นก็คือบ๊อบวะซันเขาเก่งเรื่องบ้านมาก คนข้างๆครับทุกคน อายุก็น่าจะ70 ปีแน่นะเนี่ย โอเคครับ จากนั้นเขาก็จะไม่ให้เฮาเลือกบ้านครับทุกคน บ้านต้องบอกว่ามีหลายสไตล์มากๆครับ ตั้งแต่บ้านแบบโมเดิร์นโมใจนะฮะบ่เพียงแค่นั้นครับเราสามารถตกแต่งบ้านเป็นสไตล์ไทยได้พร้อม มันมีบางคนเฮ็ดได้นะ เอาละเรามาเลือกบ้านกันดีกว่า บ้านผมนี่ผมสิเลือกแบบนี้ดีกว่า มันหวานแหววโพดเงอเอาหวานแว่นแบบนี้แล้วกัน เออ สวยดี เอาละจากนั้นครับมาเปิดอันนี้ อันนี้คืออย่างนี้ จดหมายเชิญเข้าอยู่หมู่บ้าน อ๋อ อันนี้เป็นจดหมายเชิญให้เฮาเข้ามาอยู่ แล้วก็กรุณาเปลี่ยนชื่อบ้าน บ้านของก๊อต SGOT LAND อ่ะ จัดไป SGOT LAND จึ๊บ ตกลง เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาลาวก่อน ตั้งค่าภาษาลาว โอเค เรียบร้อย เซ็นชื่อ เนี่ย และบ้านเฮาก็สิได้ครับผม และบ้านเฮาก็สิตั้งอยู่ โอ้โห ตั้งกลางป่าแบบนี้มันมีเรื่องลี้ลับไหมเนี่ย ไม่มีนะฮะ ขอภาวนาอย่ามีแล้วกัน เป็นเกมน่ารักแต่เขาอย่าให้มีเรื่องน่ากลัวก็แล้วกันนะทุกคน มา โอ้โห บ้านเฮาชั้นเดียวครับ จากนั้นเฮายังไงต่ออ่ะ ตอนนี้ไปหาบ๊อบได้แล้ว นี่บ๊อบอยู่นี่ สวัสดีบ๊อบ แกะแตะแตะปึ๊บ มีอะไรเหรอไอ้น้อง มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า แตะเพื่อทำ quest ชึบ ยินดีด้วย ตอนนี้คุณมีบ้านเป็นของตัวเองในหมู่บ้านนี้แล้วนะ ในบ้านนี้นะมีเฟอร์นิเจอร์วางอยู่จำนวนหนึ่ง เป็นของขวัญจากแผนการก่อสร้าง ในกล่องยังมีโต๊ะคราฟกับวัสดุพื้นฐานที่จะเป็นอยู่จำนวนหนึ่ง อาจจะดูเรียบง่ายไปนิดแต่ไม่ต้องห่วงให้ค่อยตกแต่งไปทีละนิด ไม่นานก็จะกลายเป็นบ้านในฝันของคุณเอง ว่าแต่การสร้างมันใช้แรงงานเยอะมากนะ ก่อนเริ่มต้องลังทำเตรียมพื้นฐานที่ดีสุดสักหลังไว้จะดีกว่า เพราะนอนพื้นนะไม่ค่อยดีต่อรังเท่าไหร่ <laughs> ฮ่าฮ่าลองไปที่โต๊ะครับแล้วทำเตียงเดี่ยวไม้ต่อดูสิ โอเคครับทุกคน ถ้าเปิดฟังก์ชันได้แล้วครับ คู่มือการก่อสร้างนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่ามันมีการคราฟของพร้อมมานี่ครับผม เลิศ ยังไงต่อละทีนี้ ให้เราเดินไป โอ้โห เดี๋ยวนะ มีจดหมายด้วยฮะทุกคน ว้าว จดหมายเขาบอกว่า Heartopia ติดซาวโหลดอันดับหนึ่งนักพัฒนาขอบคุณนักพัฒนาทุกคนสำหรับการสนับสนุนเกม Heartopia อ๋อ เป็นการแบบขอบคุณสนับสนุนนักพัฒนาเกมนะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นแบบ ข้อความกล่องจดหมายประมาณนี้ครับ เห็นป่ะประมาณนี้เลย ชึบ อันนี้ก็เหมือนเป็นการรับไอเทม 60 เนี่ยหรือบ้านเรา ว้าว สวยงาม สวยงามสวยใจอ่ะเข้าไปดูซิ โอ้โห กล่องเยอะมากพี่ กล่องอะไรเนี่ย มันน่าจะเป็นกล่องคราฟนะครับทุกคน โอ้ยดีเขาได้ไหมครับทุกคน 4 อัน เลิศ มันปิดยังไงล่ะเนี่ย มันปิดยังไง <laughs> เลยครั้งแรกอันนี้ก็ไม่ให้กันนะทุกคน ชึบ อันนี้ล่ะ นี่เดโต้ครับครับผม ยังไงต่อทุกคน จากนั้นครับ แตะเพื่อเปิดกระเป๋า กระเป๋าเฮาสิมีทุกสิ่งอย่างเลย บ่ว่าสิเป็นนี่ ไอเทม บ้าน แล้วก็เบ็ดเตล็ด ก็คือพวกสิ่งของทั่วไปนะ ตอนนี้เฮามีเงินอยู่ทั้งหมด 4,000 แล้วก็ดาว 20 ครับ เฮามี ในเกมนี้มันสิมีอุปกรณ์ที่มันเสียเงินในเกมได้ฮะ เฮาต้องเก็บสะสมเงินพร้อม เงินพวกเนี้ยมันก็ได้มาจากการที่เฮาเฮ็ดกิจกรรมต่างๆนานาหลายอย่างนะทุกคนนะ โอเค มาวางกันเลยดีกว่า ชึบ เราจะวางที่ไหนดีโต๊ะคราฟเนี่ย อันนี้ผมเหมาะสำหรับวางเตียงนอนดีกว่า โอเค ผมสีวางตรงนี้แล้วกัน ชึบ วางเลย ปึ้ง เลิศ เนี่ย สวยงามครับผม โอเค จากนั้นเฮ็ดจั่งใดต่อ บนโต๊ะไมน์คราฟ บนโต๊ะไมน์คราฟนะ นี่ดิทุกคน สร้างโดยใช้โต๊ะครับ อ่ะ ลองดูซิ เลือกสร้างเตียงเดี่ยวไม้ต่อ อันนี้คือเตียงเดี่ยวครับผม จากนั้นเราก็กดปุ่มเพื่อเริ่มสร้างครับ ปึ๊บ แบบนี้ครับผม ทุกคนบ่ต้องกังวลไปในการเล่นครั้งแรกเนี่ย ตัวเกมมันสิบอกการสอนการเล่นให้เฮา เฮาบ่ต้องห่วงเลยว่าเฮาสิเล่นบ่เป็นนะ จากนั้นเฮามาเปิดที่กระเป๋าครับ แล้วเฮามากดที่เตียงนะฮะที่เราคราฟเมื่อวันคันนี้นะฮะ เอามาวางตรงนี้ครับผม นี่มุมนี้เลย แล้วก็วางปึ้งไปเลย นี่ โอ้โห เอา ช่องว่างเพื่ออะไรเนี่ย เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ไหม เฮ้ย ทุกคนเราเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ โอ้โห จะนอนแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว ลุกก่อน ลุกก่อน หลับอุ่ยปุย อะไร อันนี้คืออย่างนี้ หากต้องการปรับการวาง สามารถใส่แผนฐานก่อสร้างได้ ปรับการวางใช่ไหม ยังไง เขาต้องหยิบอันนี้ขึ้นมา แล้วเขาก็ปรับการวาง เขาก็กดไปสิ โอเค เข้าใจแล้ว มาดูซิ แล้วมันลุกยังไงล่ะเนี่ย กดออกครับผม ยังไม่ถึงเวลานอนนั่นไอ้น้อง โอเค สูตรคือเปลี่ยนอัตโนมัติครับ จากนั้นเขาจะไงต่อ กดบนเห็นปะ ปึ๊บ โอเค ง่ายๆอยู่นะทุกคนนะ เกมนี้นะทุกคน เอาจริง วางปึ๊บแบบนี้ ตรงแล้วครับผม ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้ครับ สามารถเล่นนำกันกับหมู่ได้พร้อมนะทุกคนนะ และเดี๋ยวเขาปรับมัน หม่องใดพอสิวางได้ ห้องน้ำบ่ทันมีเลยอะทุกคน เอาจริง เราจะต้องปรับตรงนี้ไว้ เอาโต๊ะนี้ไว้ที่อื่นนะ เขาจะเอาไว้หม่องนี้ ใกล้ๆกับโต๊ะคราฟแล้วกัน ในการวางมันจะมีองศาบอกอยู่ แล้วเขาก็ขยับเตียงมาไว้นี่ครับผม ชึบ เดี๋ยว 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 โอเค เตียงครับผม เตียง ขยับมานิดหน่อย จึ๊บ เลิศ แล้วก็อันสุดท้ายครับ โคมไฟ โต๊ะโคมไฟนะ เฮามาเหยียบมาหม่องนี้ครับผม สวยงาม อ่ะ เรียบร้อยครับผม จากนั้นจั่งไงต่ออ่ะ เฮากลับไปที่บ๊อบคนเก่าคนเดิม ชึบ ดูซิเป็นยังไง เสร็จแล้วบ๊อบ อยากจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เลย มาหาถูกคนแล้วล่ะนะ สิ่งที่ต้องมีเมื่อเข้าอยู่ อ่ะ ดูซิ เนี่ย รับไอเทมมาครับ มีไม้ มีแนวกิน มีอาหาร มีอันนี้ โอเค ในแต่ละไอเทมครับ ก็จะมีวิธีการสร้างนะทุกคนนะ อันนี้ยังไม่ทันปลดล็อก โอเค มาลองดูซิ อันนี้คืออะไรอ่ะ แตะเพื่อเก็บกิ่งพุ่มไม้ ชึบชึบ โอ้โห นี่ไง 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 ได้แล้ว ได้แล้ว กิ่งไม้ได้สองอันครับผม จากนั้นทำไงต่ออ่ะ รวบรวมกิ่งไม้ อ๋อ อันนี้คือการเตรียมตัวก่อสร้าง มันจะมีบอกว่ารวบรวมกิ่งไม้หกกิ่ง ตอนนี้เขาเก็บได้สองกิ่งแล้ว เขาต้องไปเก็บเป็นบ่นี่ โอ้ จะบ้า แล้วเราจะเอาแท็บเล็ตวางไว้ตรงไหนได้บ้างเนี่ย ดูซิ มันเก็บแท็บเล็ตยังไง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ แท็บเล็ตเก็บบ่ได้ครับผม ชึบชึบ หา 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 หากิ่งไม้ อันนี้ได้สองกิ่งไม้แล้วครับผม ได้บลูเบอร์รี่ด้วยแฮะจะบ้า ลองมาเก็บนี่สิ ชึบ โอ้โห กิ่งไม้ครบหรือยังเนี่ย ครบหรือยัง รวบรวมไม้ โอเค เขาต้องตัดไม้พร้อมติปะนี่ จะบ้า โอเค มาที่นี้สิ โอเค ได้กล่องเครื่องมือแล้วครับผม เฮ็ดจั่งใดต่อ โอ้โห ตัดไม้สิได้ติ เดี๋ยว หมู่บ้านนี่บ่มีการรณรงค์รักษาต้นไม้ติ คือได้ตัดไม้แบบนี้ครับผม โอ้ จะบ้า เอาละ เดี๋ยวเราไปตัดไม้หม่องอื่นกันดีกว่าครับผม นี่ ต้นนี้ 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 ได้ผลนะทุกคนนะ ฟาดไปเลย เดี๋ยว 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 ปึ้ง เก็บนี้ก่อน อันนี้ก็เก็บไปแล้วนะ หรือยังไง โอเค ได้สามอัน ได้สี่อันแล้ว ทุกคนสิสังเกตว่าเห็นสายไฟฟ้าหม่องนี้บ่ นี่ 91 คือพลังงานของเฮานะทุกคนนะ มันมีวันพลังงานเบิดก็คือเฮาสามารถเหนื่อยได้นะทุกคนนะ โอเค นี่ต้นไม้ต้นนี้เลย ปึ้ง ปึ้ง ครบหรือยังเนี่ย ปึ้ง ปึ้ง กึ๊บ โอเค เก็บให้หมดเลยครับผม เอาละ จากนั้นมีต้นไหนต่ออีกนะคะ ต้นนี้ใช่ไหม อ่ะ โดด กระโดดขึ้นไปครับผม หมุนป่าหมุนดงไปเลยแบบที่นี่ ฟาดไปนี่ ตึ้ง ตึ้ง ครบยัง ครบยัง ตึ้ง ตึ้ง เออ ครบแล้วครับผม ยูฮู จากนั้นครับ นอกจากไม้แล้วก้อนหินที่ได้รับในเมือง หินก็เป็นสิ่งสำคัญมากว่าซั่น เราสิให้เฮาไปเก็บหินติ หินอยู่ไสละบาดที่นี่ นี่ติ เดี๋ยว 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 อ๋อ นี่ดีครับทุกคน เฮาเฮ็ดจั่งใดต่อ ทุบเลยติ โอ้ เอาจริงยากอยู่นะทุกคนนะ เบิ่งพลังงานเฮา 83 ต่อ 100 เออ อะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ย เก็บไปก่อนเลย โอเคครับ มันขึ้นขวานจั่งซี้แล้วคือ มันเบิดพลังงานเฮา เฮาเมื่อยแล้ว เฮาไปหาหม่องก้อนหินก้อนอื่น โอ้โห ทุกคนเบิ่งบ้านหลังนี้ครับ มองเผินๆก็นึกว่าสไตล์ญี่ปุ่นนะทุกคนนะ เอาจริง เชี่ย โคตรงามเลยอะ เอาจริงทุกคน ลองมาเล่นเบิ่งครับ สำหรับเกม Heartopia ในครั้งนี้นะทุกคนนะ และค่ะนะ ได้คลิปนี้ เอา เฮ้ย บ้านหายไปไหนเลยพี่ เอ้ย โอ้โห หายไปกับต่อหน้าต่อตา สรุปเป็นเกมสยองขวัญเลยเกมอย่างนี้ น่ากลัว น่ากลัวนะ เล่นไปเล่นมา เออ ครบยัง ครบแล้ว เออ เลิศ เอาละมา เอา โผล่มา สรุปบ้านแกเป็นบ้านอะไรเนี่ย น่ากลัว เอาจริง ลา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  เอาละกลับบ้านเดิมนะครับผม ตอนนี้เรายังวนเวียนอยู่กับที่เดิมนะครับ คือทำเควสไปด้วยนะฮะ เอาละ ต้องบอกก่อนว่าครับทุกคน ในคลิปนี้อาจจะมี EP 2 ก็ได้ ก็รอติดตามเบิ่งนะทุกคนนะ ว่าผมสิมีวิธีการสร้างจั่งใดนะทุกคนนะ เออ เอาละมาเปิดกระเป๋าหาคู่มือการสร้าง เลือกคู่มือสร้างหนึ่งเล่ม เรียน จากจะเรียนเนื้อหาทั้งหมดในกระเป๋าหรือไม่ เรียนครับผม นี่เลยทุกคนมาดู พรมใยไม้ ตอนแรกนี่ว่าไข่นึกว่าอาหารที่แท้บ่มี เอาละ พรมใยไม้ สิ่งที่ต้องคราฟพัสดุก็จะมีไม้แล้วก็กิ่งไม้ครับผม เฮาสิสร้างอันเดียวครับ คันเฮาสร้างสองอันนั่นบ่ พัง ว่ามันสร้างสองอันบ่ได้ มันกดบ่ได้ กดได้บ่ สร้างสองอันบ่ได้แฮะ สร้างได้อันเดียว เอาละ เฮามาลองเริ่มสร้างดิ เพราะว่าเฮามีวัสดุครบแล้วไง เฮาไปเก็บมาแล้ว ปึ้ง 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 เรียบร้อยครับผม ได้ไหม ได้ไหม ไหนดูซิ พรมใยไม้ของเรามันอยู่ไหน กระเป๋าใช่ไหม เออเลิศ วาง นี่ เฮาได้มาแล้วครับผม ยูฮู สวยงาม อันนี้คือเฮามาวางไว้หน้าบ้านเฮานะทุกคนนะ ปั้ง เนี่ย เวลาเฮาย่างมา เฮาก็เซตตีนหม่องนี้ได้เลย เออเลิศ ปิดประตูได้ไหม ปิดได้นะฮะ ไม่ให้ใครมอง จากนั้นเดี๋ยวเฮาไปตัวคราฟต่อดิ อันนี้เฮาสามารถอันนั้นได้แล้ว เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดอันนี้ ลิ้นมังกร ลิ้นมังกรนะครับทุกคน อุปกรณ์ที่เฮาจะต้องมาคราฟครับทุกคน ก็จะมีพวกก้อนหินแล้วก็กิ่งไม้นะฮะ เรามาเริ่มสร้างกันเลย ปึ้ง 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 อันนี้โต๊ะเนี่ยมันเป็นโต๊ะพวกก่อสร้างวัสดุแบบพวกคราฟพวกหยังนะ ประมาณนี้ครับทุกคน จากนั้นเฮาได้มาแล้ว เฮาสิจั่งใดต่อ นี่ปึ๊บ นี่คือที่เฮาได้มาครับ เฮาสิมาวางหม่องใดละบาดทีนี้ คือบ่มีหม่องวางละบาดทีนี้ เออ เลิศ วางหน้าบ้านได้บ่ เปิดประตู เปิดประตู เปิดประตูบ่ได้ เออ จะวางไหนเนี่ย ไม่มีที่วางเลยนะฮะ เอาวางนี่ละกัน นี่ เออ เลิศ เพิ่มพื้นที่สีเขียวครับผม โอเคครับทุกคน หลังจากเสร็จสิ้นครับ ว่าแต่ปะเนี่ย มันเอาออกจั่งใดทุกคน ผมอยากเอาออกมา เดี๋ยวเด้อ เออ ออกบ่ได้แฮะ โอเค เอาออกได้แล้ว โอเค รู้สึกว่าจะเกะกะนิดหน่อย เอาละทุกคน กลับไปที่หาบ๊อบนะฮะทุกคนนะ เฮาพอสิรู้เรื่องการคราฟอย่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่แล้วมาหาทุกคนแล้วแหละ แล้วไงต่อพี่ กระท่อมแสนอบอุ่น เฮาต้องกดเห็นบ่ ตอนนี้กระท่อมของคุณเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ อ้อ เกือบลืม เอาคู่มือการสร้างซ่อมแซมไปด้วยสิ ถ้าขวานจอบพังสามารถสร้างกล่องซ่อมแซมเพื่อซ่อมแซมมันได้ เท่านี้ก็น่าจะพร้อมแล้ว ถ้าเจอปัญหาเรื่องบ้านเมื่อไหร่ก็มาหาฉันได้เสมอเลยนะ ว่าแต่จากเรื่องบ้านคุณอยากรู้ไหมว่าที่หมู่บ้านจะมีอะไรให้ทำอีกบ้าง คุณสามารถเป็นนักพัฒนาได้ด้วยนะ นักพัฒนาเนี่ยจะได้เรียนรู้ทักษะหลายอย่างเลยล่ะ และยังสามารถรับของสะสมงานอดิเรกได้จากทุกหมู่บ้าน แล้วก็เอาของสะสมพวกนั้นกลับมาตกแต่งบ้านให้สวยขึ้น ยกตัวอย่าง ถ้าเรียนตกปลา ก็สามารถใช้งานตู้ปลานี้ได้ ลืมบอกไปอีกอย่าง นักพัฒนายังสามารถขยายบ้านได้ด้วย มีโอกาสสร้างบ้านให้ใหญ่ขึ้นได้ ถ้าคุณสนใจลองไปคุยกับไกด์อันนี่ดูได้เลย อ๋อ มันสิมีแบบนักพัฒนาพร้อมครับผม เออ ซึ่งเฮาสามารถซอยทุกคนในหมู่บ้านได้ แล้วเฮาก็จะได้เหมือนแบบรับนั่นรับนี่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ รับไอเทม อ่ะละ มารับ รับ รับกันรับ เออ ปึ๊บ เฮาต้องไปหาคนใดวะ คนแอนนี่แม่นบ่ ไสละบาดที่นี่ อยู่ไสละบาดที่นี่ทุกคน เดี๋ยวๆๆนี่เหรอคนนี้เหรอ โอเค เอาละสวัสดีวันนี้เป็นยังไงบ้าง สมาคมนักพัฒนากดดูซิสมาคมนักพัฒนาดูแลการจัดการประจำวันของหมู่บ้านนี้ช่วยให้หมู่บ้านน่าอยู่ยิ่งขึ้นและทำให้ชีวิตความเป็นอยู่สะดวกสบาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมเลือกลงทะเบียนง่ายทีเดียวให้ฉันจัดการเถิดแต่เพื่อให้ทุกคนรู้จักคุณเร็วขึ้นคุณเป็นคนแบบไหนหรือชอบอะไรตั้งฉายาให้ตัวเองสักหน่อยดีกว่า นี่ครับทุกคนเขาเปิดฟังก์ชันนักพัฒนาได้แล้วครับซึ่งก็คือสมาคมนักพัฒนานะฮะทุกคนนะเขาได้ดาวไปดาวหนึ่งยินดีด้วยคุณได้เป็นสมาชิกของสมาคมนักพัฒนาแล้ววาสั้น เอาละมาที่เปิดนาฬิกาดูซิเห็นบ่ตอนนี้เวลาผู้อัดเกมนี่คือ 10:05 นครับ เอาละจากนั้นครับเขาก็มาที่แตะที่รูปโปรไฟล์เพื่อเข้าสู่นามบัตรส่วนตัว ไปที่แตะปุ่มแก้ไขเพื่อแก้ไขข้อมูลส่วนตัวไปที่แก้ไขฉายา ในนี้ครับก็สิมีฉายาให้เขาเลือกมากมายไม่ว่าสิเป็นฉายาชื่อคำเชื่อมฉายาถ่ายชื่อครับเอามาเลือกกันเลยดีกว่าโอเคไม่มีคำเชื่อม <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ ฉายาเราจะเป็น ทัศนคติมือใหม่ยอดมนุษย์คลื่นลูกใหม่คนหูเพี้ยนใครจะไปเลือกจะป้าเด็กเนิร์ดทาสหมาสมาคมเอาอะไรดีอ่ะมีหลายมากเลยนะทุกคนคิดไม่ออกเลยเอาเป็น ช่างคุยไม่เป็นคนไม่ค่อยคุยเป็นคน introvert <laughs> เอาที่เอาอย่างดีทุกคนงงไปหมดอ่ะคนนอนดึกแล้วกันไม่มันเป็นแบบนั้นพูด ฉายาเราคือ ผู้มาใหม่นี่เอานี่ก็แล้วกันครับผมคำเชื่อมล่ะ เศร้าซึมไม่เอาไม่เอามีความรู้ไม่เอาโสดละกันโสด ปึ๊บใช้ ฉายาท้ายชื่อคือเด็กหนุ่ม โอเค เรียบร้อยวู้กดผู้มาใหม่โสดเด็กหนุ่มเลิศตู้โชว์เหรียญตราอันนี้ก็สามารถโซ่ได้นะทุกคนนะโซ่นี่คือยังห้องไม่ได้รับเหรียญตราเลยโอเค จากนั้นยังไงต่อตอนนี้ไปหาแอนนี่ได้แล้ว ชึบ จากนั้นทำไงต่อพี่ โอเคเรียบร้อยยินดีต้อนรับผู้มาใหม่โสดเด็กหนุ่มขอบคุณที่มาเป็นพนักพัฒนาอีกคนนะดูเหมือนว่าคุณจะปรับตัวเข้ากับหมู่บ้านนี้ได้เร็วมากเลยถ้างั้นก็ต้องตามคุณให้ทันแล้วสิรีบกลับไปเพิ่มชื่อเกี่ยวกับข้อมูลสมาคมเพิ่มเติมเช่นการเพิ่มเลเวลนักพัฒนากับอัปเกรดมีผลดียังไงอัปเกรดแล้วมีอะไรบ้าง แต่พูดทีละเรื่องนี่น่าจะปวดหัวและคุณก็น่าจะจำไม่ได้ด้วยไม่เป็นไรหรอกค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ยังไงคุณก็ต้องอยู่ในบ้านนี้อีกนานค่อยๆทำความเข้าใจไปทีละนิดก็ดีเหมือนกันส่วนตอนนี้คุณจะจัดบ้านหรือจะพักผ่อนก็ได้นะ โอเค จากนั้นครับผมเขาก็สิกลับไปพักผ่อนกันเลยนะจ๊ะโอเคไปที่เตียงครับผมยูนอนใช่ไหมนอนนี่ถึงเวลานอนแล้วครับผม พอนอนปุ๊บเสื้อผ้าเขาเปลี่ยนอัตโนมัติเลยครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวสิมาลองเล่นใหม่ครับผมสิบ่ทันได้ลบแมปนี้ออกนะหรือเกมนี้ออกครับเพราะว่าในการโหลดนี่คือโดนมากๆครับผมใช้เวลาประมาณ5ชั่วโมงครับส่วนสิโหลดมาได้นะทุกคนเพราะว่าผมใส่เน็ตครับและบ่เพียงแค่นั้นครับมันยังเหมือนเป็นการแบบ reload พวก พวกทรัพยากรเกมขึ้นมาพร้อม ซึ่งมันก็ใช้เวลาโดนอีก ฉะนั้นผมสิเอาเกมนี้ไว้ก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวเอาไว้ข้างหน้า คันผมเรียนรู้ได้มากกว่าเดิม หรือเล่นเป็นก็สิมาอัดให้ทุกคนได้เบิ่งกันว่า ในเมืองของเฮาสิเป็นจั่งใดนะทุกคนนะ ในการเฮ็ดเควส เฮ็ดป่า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ โอ้ย หลายอย่างทุกคน อธิบายบ่เบิดเลย สิมีแบบเหมือนปลูกผักพร้อม เลี้ยงสัตว์พร้อม ตกปลาพร้อม แล้วก็ไปหาเฮ็ดเควสซอยเหลือหมู่บ้านพร้อม มันก็สิเพิ่มเลเวลนักพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ พร้อมครับ ก็ถือว่าเป็นเกมมาใหม่ครับทุกคน เกมนี้ครับทุกคนก็สามารถโหลดได้ทั้ง iOS PC แล้วก็ Android นะทุกคนนะ มือถือก็เล่นได้ครับทุกคน บ่ต้องห่วงเลยว่าสำหรับไผที่มีมือถือมันสิเล่นบ่ได้ ก็คือเล่นได้เทิงคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ก็ได้ครับผม โอเค จบไป 1 วันสำหรับการเล่นเกม Heartopia ของเรานะฮะทุกคนนะ เป็นโลกในอุดมคตินะฮะทุกคน โอ้ สุดยอด วู้ นี่เลย โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห ออกมาหนาวมากพี่ อื้อหือ หนาวอะไรเบอร์นั้นครับ กล่องจดหมายอะไรเนี่ย ดูสิ แตะเพื่อดูจดหมาย เฮ้เด ยินดีด้วยกับบ้านใหม่ ถึงนักพัฒนาคนใหม่ของเมือง ยินดีด้วยรับสู่หมู่บ้าน ชาวเมืองรู้สึกสนใจและอยากรู้จักคุณมาก อย่าตกใจกับความอบอุ่นของพวกเขาละ จริงสิ คุณได้เป็นส่วนหนึ่งของสมาคมนักพัฒนาด้วยนะ หลังจากนี้จะมีภารกิจหนักๆ รอคุณอยู่ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ อย่างการช่วยจอชแห่งบ้านสัตว์เลี้ยงตามแมวที่ชอบหนีเที่ยวบ่อยๆ ก็มีความหมายมากๆ สำหรับเจ้าของไม่ใช่เหรอ แต่ก่อนหน้านั้นคุณสามารถไปจัดการบ้านให้เรียบร้อยก่อนได้นะ ชึบ ในข้อความก็สิมีไอเทมให้เฮาเอาพร้อม นี่เลย ปึ้ง เรียบร้อยครับผม ยูฮู มีให้เราเรียนเนื้อหาใหม่ด้วยนะฮะ ทีนี้คู่มือการสร้างกล่องซ่อมแซม เราสามารถเลือกเรียนได้เลย กดไปเลยครับผม จึ๊บ โอเค เอาเป็นว่าในครั้งนี้ครับทุกคน พอก่อนกันแล้วกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าครับ สิพาทุกคนมาลองเล่นเกมนี้กันอีกเทื่อนึงครับ ผมสิบ่ทันลบครับ ย้ำว่าจะไม่ทันลบนะฮะ บ่ต้องห่วงไปเลย เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ครับ vivo V60 ครับทุกคน เพิ่มเติมพื้นที่คือเยอะมากๆ 256 กิกครับ ซึ่งตอนนี้ผมโหลดมา เกมนี้นะ มันอยู่ที่ 3 กิกะไบต์เนาะ มันก็ยังบ่ทันเบิดเลย เอา คิดเบิ่งว่ามันดีขนาดใดนะทุกคนนะ แล้วก็เพียงแค่นั้นครับ ลองมาเล่นเบิ่งครับ สำหรับเกมที่มาใหม่และเป็นกระแสในครั้งนี้นะทุกคนนะ คือเกม Heartopia ครับทุกคน เป็นเกมเกี่ยวกับแบบใช้ชีวิตแบบสโลว์ไลฟ์ในโลกของ Heartopia ครับทุกคน เป็นเกาะแห่งหนึ่งครับ แล้วก็มันสิมีเควสให้เฮาเล่นเพื่อเพิ่มเลเวลนักพัฒนาพร้อม แล้วก็มีการแบบสร้างบ้าน เปลี่ยนเสื้อผ้า เล่นกับหมู่ได้พร้อม ตกปลา ปลูกผัก แล้วก็เลี้ยงสัตว์นะทุกคนนะ ให้อาหารสัตว์ก็มีครับ หลายอย่าง ทุกอย่างมันสิต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไปเล่นบึ้มบั้ม ข้ามไปนั่นข้ามไปนี่บ่ได้ มันต้องค่อยๆไปทีละสเต็ป ทีละเลเวลครับ ก็สิประมาณนี้ครับ และย้ำก่อนว่าเกมเนี่ยสามารถเล่นกับหมู่ได้พร้อม แล้วก็สามารถโหลดได้เทิง PC โหลดได้ใส่ PC แล้วก็ Android iOS ก็เล่นได้เบิดเลยครับทุกคน ทั้งคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ครับ ก็ลองมาเล่นเบิ่งครับ สำหรับเกมเกมนี้นะทุกคนนะ บอกเลยว่าฮิวใจสุดๆ แล้วก็เวลาในเกมตรงกับเวลาในโลกจริงมากๆ ครับผม สุดยอดเลย ผมเพิ่งจะเห็นนะเมื่อวานว่าเกมอีหยังวะ มึงตั้งเกมอีหยังนี่แหละ ก็เลยลองมาเล่นเบิ่งครับ อันว่าในครั้งนี้พอก่อนก็แล้วกัน คันไผมักคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมนำนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้า สำหรับคลิปหน้าครับ มาลองเบิ่งกันว่าบ้านเฮาสิเป็นจั่งใดนะทุกคนนะ ก็ลองติดตามกันครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย